สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ นี่เราได้พาเจ้าเลิศรักเดินกลับบ้านแล้วครับ เมื่อกี้ ทำเป็นนักเลงใส่เรานะครับ พอ เขาเอาจริงๆครับกลัวครับ จะวิ่งหนีครับผม นี่ พาเดินกลับบ้านอย่างสบายใจเลยครับ นี่เราจะไปเลี้ยงไปอยู่กับพลายทองคำนะครับ ดูว่า ถึงบ้านจะเป็นยังไงครับ นะ เจอช้างตกมัน เขาจะมีอาการเป็นอย่างไรครับ ของจีนให้ตา นี่ครับ เดินไปกับเราอย่าง ไม่มีอาการอะไรนะครับ มามา ดูภูขาเขาคือ เจ้าพลอยทองอยู่ไกลนู่นนะครับ เราไปถ่ายคลิปด้วยกันบ่อยนะครับเจ้าพลอยทองครับ วันนี้ เราจะมาถึงบ้านของทองคำแล้วครับ เดี๋ยวเราดู นี่ครับถึงบ้านแล้วนะครับ ดูทองคำยืนอยู่นู่นครับ เป็นอย่างไรครับมาถึงบ้านกันแล้ว จะได้อยู่ด้วยกันนะครับใกล้ๆกัน พี่เล็กยืนแซวอยู่นู่น เก็บได้ช้างน้อยวันนี้เก็บได้ช้างน้อยก็ให้ครับไม่ต้องซื้อ <laughs> เอา ดูครับ ดูดมกิน น้ำมันช้างตกมันครับ ดูสายตาครับอ้าว เดี๋ยวเราจะพาไปอยู่กับธันวาดูครับ มาลง นี่ครับ รุ่นเดียวกันครับ รุ่นเดียวกันนะครับนี่ห่างกันไม่กี่วันนะครับ ธันวากับมกราครับ
ไอ้งานบักนันออกก่อนเลย
อืมแล้วพอดีบอกจะเขาจะเรื่อง
ดูครับ
งานเป็นบักนี้กัน
ทักทายกันครับทักทายกันครับ
ก็ตั้งเราก็ โดยระบบอุ่น แต่ว่าลูกเล็กไอ้ลูกของมันตัวเล็กเป็นสีโดดนะ นี่แล้ว
ไม่เคยเจอกันนะครับไม่เคยได้อยู่ด้วยกันนะครับสองเชือกนี้
เอาว่ายังไม่ความจริงเหรอ
อ้าว
แล้ว
ทักทายกันครับ
แต่เตียงพวกคุณคุณเอง
เจ้าธันวา
คุณคุณตูอยู่
กับเจ้า
แบบแยกแม่ไอ้จูกับปาโดน
เลิศรัก
ไอ้ไอ้แม่ไอ้จู
ก็
ลูกแม่ไอ้ควายไอ้กีดอ่ะ
สูสีกันนะครับ ส่วนตัวไม่โตไม่ใหญ่กว่ากันครับมามา มา ดูครับ คูเลยครับธันวาคูเลยครับกอด <laughs> ทักทายจุบปากกันด้วยครับ
แต่ว่าผมตื่นไปกับโหฟังเลย
การจกปากล้วงปากล้วงอะไรทักทายกันอย่างดีครับ นี่ อาจจะ ยังไม่ชินกันครับไม่เคยได้อยู่ด้วยกันนะครับ เฮ้ย
อะไรโปรเท่าล่ะเออ เงี้ยก็กัดเน่ในงาน
ครับ ความงาก็เจ้าเลิศรักจะใหญ่กว่าอะดอย
อะไรดิอ่ะยักอ่ะ
อะดอย
อ่ะอันนี้ไหมก็ก็จะรุ่นไหม
นี่พอลูก นี่ลูกแท้ๆของทองคำครับ เจ้าธันวาครับ โอ้
ยังกินนึง
อยู่ใกล้ๆกันที่เกือบมันสูงกว่าธันวาคนใดเนาะ
มันสิสูงกว่าว่า
เออ ถ้าเวียวเบิ่งตัวเดียวคือจังตัวน้อยๆเนาะ ดูครับกลัวเจ้าธันวา
มึงจะของมาอย่างจูงผู้เดียวเด้อใส่แยงเฮงคือเป็นตะสูงแฮง
อืม
คือใหญ่แฮง
เฮ้ยจะน่ามามามาพี่ พี่ ฮะ กลัวเขาครับจะหนีอย่างเดียว โดนเจ้าธันวารุม <laughs> ธันวาล้วงอย่างเดียวครับทักอย่างเดียวครับ เจ้านี่กลัวครับทีนี้จะหนีเลยครับ เดี๋ยวสับปะรดให้กินด้วยกันครับ ไป อืม สร้างความคุ้นเคยให้กันครับเราจะได้มาหากันบ่อยๆดูไว้ว่าครับ
ว้าว
ข่มขู่กันเลยครับดูครับ แหมว้า จะแทงเอาเอานิสัยเจ้าบัวบานไม่ใช้เลยธันวาเนี่ย หาบัวบานแล้วดื้อมาในบัวบานเอง มามารักอ่ะมา มามา เจ้านี่กลัวอย่างเดียวครับ
ดูว่าเป่าลมแล้วครับ
ว่า เป่าลมแล้ว
เป่าลมก็ท้องเลือดลักแล้ว
เป่าลมก็ต้องให้เลือดลักแล้ว ดูครับดูครับไอ้ว่าเป่าลมก็ถอยเลือดลักแล้ว
เริ่มบวมแล้วครับผม ดูว่าท้องเริ่มบวมแล้วครับ
เอ อ มันมีอะไรดีตรงนั้นไอ้วาถึงไม่รู้ตรงนั้น
ว่าเป่าลมค่อยครับ
เออ อยากให้อ้วนเลยวาเลยเป่าลมให้เลยครับ ดี ดีครับฟังเสียงดูครับ เจ้านั้นไม่สนใจครับกินอย่างเดียวครับ แต่ว่าน้อยไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับไม่เคยมีเพื่อนมาเล่นด้วยก็เลย อยากเล่นหน่อยครับส่วนไอ้เลิศรักนี่ไปเล่นบ่อยไปเที่ยวบ่อยครับ กับน้องปีใหม่บ้างครับ พลอยทองบ้างครับ หาอุ้มบุญบ้างครับเลิศรักเอาวะ จะกัดหางเขาซะแล้วเองนี่มั่วแล้วไอ้วาเนี่ย เดี๋ยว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  ต้องระวังเรื่องกัดหางครับช้างอยู่ด้วยกันแน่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 ดูดู ดู ดูไอ้วาดู หาเรื่องจะแทงเขาแล้วไอ้นี่เล่นไม่เอาแล้ว เล่นแรงนักเลงนะเนี่ย
ไม่ใช่แค่เอาไปตรงนี้เหรอ
ไปหาควานเต้ยของเขาครับ ควานคู่ใจเขาครับ ธันวากับควานเต้ยครับ
ดมดูแล้วไปแล้วครับว่าอาบน้ำมา
เอาไปทักทายควานก็ตื่นเช้ามาอาบน้ำหรือยัง ไม่ยังไม่อาบน้ำมาแล้วหนีเลยครับ อย่าลืมนะครับช่องพลายทองคำครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ก่อนจากกันก็ขอ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ
เอาไอ้เอาถุงข้าวอ่ะส่งมา
ก็ขอกล่าวคำว่า
ใส่เลยวันที่พอดีพอที่เอาไปวัดขนาดเบิ่งน่ะ
สวัส ดีครับ